พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเล็งเห็นถึงความสำคัญของอาชีพการทำนาปลูกข้าว เพราะฉะนั้นหลากหลายพระราชดำริ หลากหลายโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริล้วนเกี่ยวเนื่องกับการส่งเสริมการปลูกข้าว และวันนี้นะคะ เราจะพามาชมการทำข้าวไรซ์เบอร์รี่เราจะพาไปพบกับ คุณธนายศนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ข้าวเปลือกราคาตกต่ำ ปีนี้ฝนแล้ง คาดว่าผลผลิตข้าวน้อย ปุ๋ยขึ้นราคาอีกระลอก เพลี้ยกระโดดระบาดทั่วนา ทุนต่างชาติกว้านซื้อที่นาไทย ปุ๋ยแพง ยาแพง ข้าวราคาตกต่ำอีก เหล่านี้คือสิ่งที่ชาวนาไทยต้องเผชิญตลอดมา และอาจจะต้องเผชิญต่อไปอีกนาน แต่ด้วยพระมหากรุณาธิคุณและพระราชปณิธานมุ่งมั่นของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ข้าวคือวิถีชีวิตไทย ถ้าไม่มีใครทำนา ประเทศชาติก็ไม่มีทางจะอยู่ได้ พระองค์จึงทรงมุ่งมั่นแก้ปัญหาหลักของการปลูกข้าว คือการจัดหาแหล่งน้ำและพัฒนาคุณภาพดิน ซึ่งแตกต่างไปตามลักษณะภูมิประเทศ ให้เอื้อประโยชน์ต่อการปลูกข้าว
เราพยายามศึกษาข้าวเนี่ยให้ปลูกให้ได้ อื่นช่างนะข้าวต้องปลูก เพราะอีก 20 ปีข้างหน้า ประชากรอาจจะ80 ล้าน ข้าวจะไม่พอ ถ้าลดการปลูกข้าวไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆข้าวจะไม่พอ เราจะต้องซื้อจากต่างประเทศ มันไม่ใช่เรื่องอะไร ประชาชนคนไทยไม่ยอมขายนา คนไทยนี่ต้องมีข้าว
ศูนย์บริการการพัฒนาปลวกแดงตามพระราชดำริจังหวัดระยอง ซึ่งเป็นศูนย์สาขาของศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ จึงเป็นอีกหนึ่งศูนย์ที่ได้ทำหน้าที่ถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตรที่เหมาะสม การบริหารจัดการที่ดินและแหล่งน้ำตามแนวพระราชดำริเกษตรทฤษฎีใหม่ รวมทั้งการทำเกษตรผสมผสานให้พื้นที่เกิดประโยชน์สูงสุด เพื่อให้มีส่วนช่วยชาวนารุ่นใหม่ให้รู้จักการทำนาและเรียนรู้วิถีชีวิตเกษตรกรรม ร่วมพัฒนาข้าวไทยให้มีความหลากหลาย เพื่อรองรับผู้บริโภคข้าวที่มีความต้องการพันธุ์ข้าวหลากหลายมากยิ่งขึ้น ดังนั้นวันนี้เราจะไปดูความสำเร็จในการสร้างคุณค่าและพัฒนาพันธุ์ข้าวไทยจนกลายเป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนที่กำลังเป็นที่นิยมนั่นคือข้าวไรซ์เบอร์รี่อีกหนึ่งทางเลือกของเกษตรกรไทยที่ศูนย์บริการการพัฒนาปลวกแดงตามพระราชดำริจังหวัดระยองจุดประกายเกษตรกรไทยรวมพลังพัฒนาข้าวไทยตามรอยพระราชดำริเกษตรกรรมยั่งยืนปลูกข้าวอินทรีย์ก้าวทันกระแสโลกาภิวัตน์และความต้องการของผู้บริโภคของกลุ่มฟาร์มบูรพาบ้านตรอกสัตบัน
เป็นปุ๋ยได้อีก
ตำบลหนองระลอกอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง
เริ่มต้นด้วยการว่าผมไป ดูงานมาจากอ่างดอกทรายครับศูนย์พันธุ์พืชเขามีการปลูก ผลไม้ปลูก ข้าวปลูกอะไรทุกอย่างเลยในนั้นนะครับนี่ผมมีนาอยู่แล้วมั้ยฮะผมก็เลยเออเราลองมาปลูกในพื้นที่ของเราด้วยการที่ว่าเราทำเอา แนวพระราชดำริของในหลวงมาเข้ามาใช้ด้วยการทำเป็นเกษตรอินทรีย์ทั้งหมดเลยครับเป็นเกษตรครบวงจรพอเราปลูกไปแล้วเราได้ผลแล้วให้มันดีขึ้น
คือผลผลิตมันมากขึ้น
ครับให้
เราก็เลยคิดถึงการตลาดละก็เลยมาออกแบบแพ็กกิ้ง
ใช่ครับโดยมีเพื่อนฝูงหลายๆคนเขาเข้ามาช่วยเหลือเกี่ยวกับด้านนี้ข้าวอันนี้เขาแบบว่าเขามีสารเกี่ยวกับโรคเหน็บชาโรคอะไรพวกนี้ฮะความจำเสื่อมเกี่ยวกับสายตาเกี่ยวอะไรหลายอย่างฮะเราเน้นในชุมชนก่อนครับเพื่อที่จะให้ในชุมชนนี่กินของดีๆครับ
ค่ะ ค่ะ
กินของมีคุณภาพด้วยความที่เขาเป็นข้าวอินทรีย์
อืม
อันนี้เราเลยจำหน่ายไม่ยากครับ
ยิ่งกว่านั้นการทรงงานด้านการพัฒนาปลูกข้าวมาอย่างต่อเนื่องของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมากกว่า 60 ปีพร้อมแนวพระราชดำริที่เกี่ยวเนื่องกับการพัฒนาแผ่นดินข้าว
เราเลือกใช้แล้วครับ
วันนี้ได้เป็นแบบอย่างให้เกษตรกรชาวนารุ่นใหม่ได้หันกลับมาพึ่งพิงเกษตรอินทรีย์ลดการใช้ปุ๋ยเคมีด้วยการปลูกปอเทืองซึ่งเป็นปุ๋ยธรรมชาติบำรุง
ค่ะ
เพราะไอ้พื้นที่
ดิน เพิ่มคุณภาพพันธุ์ข้าว
ที่นอกจากเราทำนาเนี่ยเราก็พยายามนะพยายามที่ว่าจะปลูกผักปลูกอะไรที่เรา
ไรซ์เบอร์รี่ให้ได้มีรสชาติและผลผลิตดียิ่งขึ้น
อันนี้เป็นปุ๋ยพืชสดครับปอเทืองปุ๋ยพืชสด
นานไหมคะกว่าจะไถกลบ
ฮะ 45 วันครับ 45วัน
ตอนนี้ลงกี่วันแล้วคะ
อันนี้ก็ประมาณ45 วันนะฮะพอดีเลย
อ๋อเดี๋ยวก็ต้องไถกลบละ
ครับใช่ฮะอันนี้เราปลูกหญ้าแฝกหมดเลยครับรอบคะนาครับ
โอ้
เพราะเราไม่ปลูกไม่ได้ดินแถวนี้เป็นทรายหมดเลยถ้าเราไม่มีหญ้าแฝกกันไว้นี่พังหมดเลยทั้งนี้และทั้งนั้นผมก็ต้องขอขอบคุณ
อืม
ท่าน พ่อหลวงเป็นอย่างมากเลยครับที่ท่านได้มีแนวคิดเกี่ยวกับการเกษตรแบบพอเพียงอะไรแบบนั้นนะครับ
อืม
ผมซาบซึ้งมากๆเลยเกี่ยวกับการทำเกษตรของท่านทั้งที่ท่าน ไม่ต้องลงมาทำในเรื่องนี้ก็ได้ครับผมขอบคุณในหลวงมากๆเลยครับ
และนี่คือแนวหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พอเพียงแต่ร่ำรวยได้นะคะ วันนี้เราจะลาไปด้วยความภาคภูมิใจที่คนไทยจะสามารถรักษาพื้นที่ปลูกข้าว เป็นอู่ข้าวอู่น้ำส่งสินค้าออกเป็นอันดับหนึ่งนั่นคือข้าว ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ